สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse นะครับ ตอนนี้ผมก็เล่น Novice อยู่นะครับ ตอนนี้เวลสิบเจ็ด นะ เออ ก็เลยจะมารีวิวกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอัดคลิปแบบอัดไปเรื่อยๆ แบบตามช่วงชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ไม่พลาดว่าเออผมฟาร์มอะไร โดยเริ่มแรกเนี่ยเราออกมาจาก training ground นะ ผมก็ไปตีล็อกเกอร์นะ ตีแป๊บหนึ่งแล้วก็ย้ายมาตีมูก้านะครับพอนแล้วก็ลงแล้วก็ลงมานะครับ อ่า แล้วก็ผมก็จะกดยานิดนึงนะ จะเห็นว่ามันแทงแรงมากนะครับ แล้วก็ตอนที่ตีล็อกเกอร์เนี่ยก็คือ one hit นะครับ แทงปุ๊บตาย แทงปุ๊บตายเนาะ เออเวลมันเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วผมก็เลยย้าย map มาตีมูก้านะครับ ก็เคลือบไฟนะครับ แล้วก็กด Red Booster ด้วยนะครับ Red Booster มันแจกมาแล้วก็มัน buff เยอะอะเนาะ มันก็ทำให้เก่งเนาะ เพราะว่าเนื่องจากตัวนี้ไม่มีโนวานะครับ ก็แต่ยังไง Red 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 Booster นี่เก่งกว่าโนวาอีกนะ เพราะว่ามันได้ เอ ที เค นะครับ เอ ที เค สามสิบอ่ะ เออเยอะมาก แล้วก็กด เอ บี ให้มันด้วยนะครับ ก็เป็นใบ เอ บี นะ อันนี้ก็ใบจงใบแจกมา เอามาใช้กับโนวิดเนาะ ตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะอัพ dex ก่อนนะครับ ไป ยี่สิบ นะ ผมผมว่าผมน่าจะอัพเยอะไป เพราะว่าผมลืมไปว่าผมใช้มีโกติ้งไง ซึ่งโกติ้งเนี่ยนะครับ มันบวกฮิตสิบห้า แล้วก็ dex ห้า ก็คือฮิตยี่สิบ อยู่แล้วเนาะ ไม่มีก็เนี่ย ปกติมันก็อัพ dex ยี่สิบนี่แหละนะครับ ก็แต่เดี๋ยว stat ตรงเนี้ย เดี๋ยวตอนเวลสี่สิบอะเราจะไปรีออกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็เลย เออไม่ใช่ปัญหานะครับว่าเราจะอัพยังไงเนาะ เดี๋ยวไปรีออกได้นะครับ เพราะว่าตอนเลเวลสี่สิบเนี่ยมันตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยมันจะรี status ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดนะครับ เก็บเวลเนี่ยคือใครเปิดบอทเพลินแล้วเวลเกิน สี่สิบ ไปนี่กำหมัดนะ เพราะว่ามันจะเป็น stat AGI นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับ หมวกอะไรพวกนี้เรายังใส่ไม่ได้เนาะเลเวลน้อยนะครับ ก็ที่สำคัญก็คือเสื้อนะ ใส่การ์ดกุ้งนะครับเพอร์เซริโอนะ เอ ที เค ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อให้มันจิ้มแรงๆเนาะ เพราะว่ามีดเนี่ยเราใส่มีดอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ ผมก็ใส่มีดที่มันแจกมาเลยนะครับโนวิดแมนกุจี้เนี่ยนะครับ ปีกเนี่ยใส่อันนี้ไปก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะคีมันมันไม่คีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะได้ฟรีสิบ AGI หนึ่งเนาะสำหรับปีกตรงนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าไม่มีก็ไม่มีปัญหานะ หลักๆคือต้องมีอันเนี้ยนะเอาไว้แทงแรงๆหน่อยนะครับ อื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็ใส่คอร์สนะครับประมาณนี้นะครับ เร่งเวลให้เร็วที่สุดเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับอยู่มูก้าใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะทำการย้ายที่เก็บเวลอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่บิ๊กฟุตแล้วนะครับสำหรับช่วงเวลยี่สิบสามนะครับ เพราะว่ามูก้าเนี่ยมันจะเวลยี่สิบสามนะ คือจริงๆจะอยู่มูก้าถึงยี่สิบสี่ก็ได้เนาะ เพราะว่าพอยี่สิบสี่เนี่ยมูก้าจะโดนแบบติดโทษนะครับ อี พี ได้น้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ย อ่ะผมก็เลยเดี๋ยวย้ายมาเลยนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่บิ๊กฟุตก่อนนะครับ เดี๋ยวอยู่บิ๊กฟุตสัก ยี่สิบแปดนะครับ เราก็จะไปอยู่โยโย่เนาะ เพราะว่าโยโย่เนี่ยมันจะเวลสามสิบแปดนะครับ เดี๋ยวยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นช่วงที่มันได้ อี พี เยอะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ buff อะไรก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ เดี๋ยวว่าจะไปโยโย่เนี่ยว่าจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เออ รู้สึกว่าโกติ้งไม่จำเป็นต้องใช้อะเพราะว่า hit hit เราถึงอยู่แล้ว อาจจะเปลี่ยนไปใช้พวก mutant หรือว่า Cat O ไน Tail นะครับ เดี๋ยวรอดูเนาะว่าโยโย่ใช้อะไรนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอเจอกัน map ต่อไป โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่โยโย่แล้วนะครับ โยโย่เป็นมอนที่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูค่า stat โยโย่กันหน่อย โยโย่นะครับต้องการฮิตสองร้อยห้าสิบฟรีสองร้อยสามสิบนะครับซึ่งฟรีผมสองร้อยห้าสิบแล้วนะเพราะว่าพอย้ายมาโยโย่เนี่ยผมเอา limit limited power booster มากดนะเพราะว่ามันกดไม่นานหรอกนะครับ เดี๋ยวเราก็เลเวลสี่สิบแล้วนะครับ ก็มากดไปนะฮิตกับฟรีก็ล้นๆนะครับฮิตกับสามร้อย แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Mutant Dragon นะเพื่อเอาแบบ damage นะครับตอนนี้ก็ มีติดคีย์นิดหน่อยด้วยนะครับคีย์ก็สามร้อยนะ แล้วเดี๋ยวพอเลเวลเลเวลสามสิบเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปใส่ตัวมีดอันนี้ได้นะครับมีดตัวเนี้ย ซื้อได้ที่ร้านในกลางพรนะครับเออเข้าไปซื้อนะมันจะเพิ่มโจมตีจากสี่สิบห้าเราเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับอันนี้จะแทงแรงมาก เดี๋ยวอีกสองเลเวลเนี่ยนะครับจะใส่ได้แล้วเดี๋ยวพอใส่ปุ๊บก็ โหดทันทีนะครับเติบโตเลยอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอเลเวลสามสิบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองแทงให้ดูนะฮะว่าแทงประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้แทงแบบแรงมากนะครับนี่ strength หนึ่งนะ ไม่ได้อัพเลยนะครับกดกดยาช่วงกดยาช่วยไปนะมันเกมมันแจกมานะ เราก็เอามาใช้ตอนปั้นซุปโนนี่แหละนะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ก็เวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับดูเพลินแล้วก็คือ <laughs> ลืมเปลี่ยนมีดนะครับ แล้วก็ผมกด Almighty แล้วด้วยนะครับ Almighty ก็ได้ เอ ที เค อีกสามสิบนะมันไม่ทับกันนะครับ ก็เลยแบบแทงแรงจัดนะครับดูตอนนี้แทงดิ แทงเกือบสี่ร้อยนะสามร้อยเจ็ดสิบนะครับคีห้าร้อยยี่สิบ โคตรแรงอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมีดกันนะครับจากสามร้อยเจ็ดสิบคีห้าร้อยนะครับจะเป็นเท่าไหร่บับโอ้โหแทงธรรมดาสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับคีเจ็ดร้อย <laughs> ซุปโนเอ้ยโนวิดโนวิดคีเจ็ดร้อยดูดิดูดิโอ้โหโคตรแรงอ่ะผมว่าตอนแรกผมว่าผมจะ เดี๋ยวจะย้ายไปออกแล้วแบบจะรอแบบเวลสามสิบกว่าผมว่าผมไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ยเพราะว่ามันแทงแรงมากนะครับน่าจะอยู่ น่าจะอยู่ลิงไม่ได้ละ มันอ่อนไป นะครับเดี๋ยวเราทำการไปออกเลย นะครับเดี๋ยวลองไปแทงที่ออกให้ดูนะ เนี่ยนะครับยามันก็ยังมีอยู่นะยาเนี่ยกดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกด เอช อี ด้วยนะครับเราก็เร่งๆให้มันจบๆไปเพราะเราจะเอาถึงแค่เลเวลสี่สิบนะครับมันก็จะมันก็จะฟาร์มเสร็จแล้วอืมนี่นะครับกดใบไฟด้วยนะครับทุกคนเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเลเวลสูงสุดอ่ะนี่นะครับแทงออกทีละสี่ร้อยนะครับคีหกร้อยเดี๋ยวเราก็กด เอช อี ไปเลยนะครับจะได้แบบเร็วๆนะตัวออก stat ที่มันต้องการคือสองร้อยหกสิบสามกับสองร้อยสามสิบนะครับผมก็เกินหมดแล้วนะลบได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ ชิวๆพิวๆนะครับเนี่ยแทงสี่ร้อยคีหกร้อยนะโอ้เมื่อกี้คีเจ็ดร้อยอะที่ตัวโคโค่นะไอโยโย่นะครับ โคตรแรงนะ เดี๋ยวเราก็บอดกันแบบนี้แหละนะครับ ชิวๆไป นะเดี๋ยวเราจะอยู่ ถึงสี่สิบเลยนะครับสำหรับออกนะน่าจะไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพอสี่สิบแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเราจะไปเก็บเวลยังไงต่อโอเคครับผมตอนนี้ก็สามสิบเก้า เก้าเก้าเปอร์แล้วนะครับตีตัวนี้ก็น่าจะอัพละอัพไป โอเคนะครับ ก็เข้าสู่เวลสี่สิบแล้วนะ ตอนนี้ buff อะไรก็ไม่ค่อยมีนะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับไป เมืองกันนะครับผมไป re status กันก่อน อ่ะ กูไม่มีบีวิง ต้องตายกลับเหรอ อ่ะ ตายกลับครับผม อ่า โอเคครับผม แล้วก็มาที่พอนเทล่านะครับ เดี๋ยวเรามาตรงข้างบนนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี re status อยู่นะ ห้ามพลาดนะครับ เวลสี่สิบเนี่ยมันยังรีฟรีอยู่นะ ถ้าเกิดเกินไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะกำหมัดนะ แล้วก็ let restart นะครับ อ่ะ โอเค เราก็ทำการ re status เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเก็บเวลกันยังไง เราก็ไปกันที่คาฟ่านะครับ เพราะผมซื้อลืมบีวิงอีกแล้ววะ เราก็เดินเอา วิ่งวิ่ง เออ ไม่มีบีวิงก็มีวิ่งอยู่ อ่ะ โอเคครับ ก็วิธีเก็บเวลของเราก็คือนะครับ เดี๋ยวเราจะเอายา stamina นะครับ ที่สะสมไว้นะครับ มาทำการเปิดนะครับ วันนี้ <laughs> เพื่อ up level เนาะ เดี๋ยวก็เราจะเลือกการ์ดนะครับ ก็มี สิบเอ็ด ขวดใช่ไหม ก็ต้องใช้การ์ดทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นการ์ด red นะครับ เพราะว่าการ์ดใบเนี้ยนะครับ มัน เออ เอาไป เอาไปรวมไม่ได้นะครับ เกมยังไม่ได้อัปเดตเนาะ แล้วก็จัดไปนะครับ อ่ะ แล้วก็เอาออกมานะครับ แล้วเราก็ไปย่อยเป็นเปิดเป็นกล่อง เพื่อเปิดเป็นยาเรดิกนะครับ เก็บเวลแบบยาเรดิกนะครับ เพื่อไปสู่ซุปโนเนาะ เพราะว่าซุปโนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ตอน สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูด้วยนะว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ อ่า นี่ผมไม่มีเงินนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ทำการแลกกล่องเนาะ นี่นะครับ สามพัน กล่องปุ๊บ แลกต่อนะครับ หกพัน กล่องนะครับ แลกยาวๆได้เลยนะ เพราะว่าถึงเราไม่เปิดก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ เราแบบค่อยๆเปิดได้นะครับ อ่ะ เก้าพัน กล่องแล้ว ก็ขออีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กล่องนะ เดี๋ยวผมจะไปยืนเปิดใกล้ๆคาฟ่าเนาะ เพราะว่าคิดว่าน้ำหนักน่าจะเกินนะครับ แล้วก็ stamina เนี่ยเรา เก็บได้ไม่เกิน ห้าพัน เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆกดนะครับ ตัวขวดเนี่ยอย่ากดรัวนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ยาเรดิกกี่ขวดนะครับ บางทีซวยๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้นะ อ่า ตอนนี้ผมก็มี พันห้าร้อย แล้วครับ ก็คือของ ห้าร้อย ของวันนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ ผมก็จะกดไปสัก สองพันห้าร้อย ก่อนละกันนะครับ อ่า แล้วเราก็มาจัดนะครับ สองพันห้าร้อย กล่อง ไปนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกกล่องที่มีอีลูโอลิเนี่ยก็จะยิ่งคุ้มค่าเลยนะ แต่ว่า ถ้าเกิดจะไปซื้อมาเปิดนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าคิดว่าคุ้มไหมนะ มันอาจจะเปลืองนะครับ แต่อย่างการ์ดเลสเนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ ใบเนี้ยที่ได้จากมอสโคเวียเนี่ย เพราะว่ามันผสมไม่ได้นะครับ ขายก็ขายไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครซื้อนะ นี่ก็มาแล้วนะครับ หนึ่งขวดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นนะ อันนี้กดไปเนี่ยเวล up แน่นอนนะครับ ก็ถือว่า rate ใช้ได้อยู่นะ เพราะว่า ห้าร้อย ขวดมาเอ้ย ห้าร้อย กล่องมาแล้ว สอง ขวดนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนเปิดเสร็จเลยดีไหมนะครับ ว่า หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะครับ จะได้กี่ขวด แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง เอ้ย ตัดคลิปไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องอัพเวลก่อนนะครับ เราเดี๋ยวเราต้องกินเลยเพราะว่า เออ เลเวลอ่ะ เราอ่ะยิ่งเลเวลเยอะนะครับ เงินที่เปิดได้มันจะยิ่งเยอะเนาะ ก็นิดหน่อยก็เอาละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกินยาเลยละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับ จะได้กินยาต่อได้ตัว อี เอ็กซ์ พี ด้วยได้ job ด้วยนะครับ เพราะตอนเนี้ยเรากดกินยาไปเราจะไม่ได้ job เนาะ นี่นะครับ stat รีมาแล้วแบบเอี่ยมๆนะครับ ไม่เอี่ยม เอี่ยมอ่อง อ่ะ ถือว่า rate ค่อนข้างดีเลยนะ พันกว่า กล่องเนี่ยได้ห้าขวดนี่ผมถือว่าเยอะมากเลยเนี่ย เออ โอเคเลยครับ อ่ะ ส่วนเงินนะครับ ก็ไม่ถือว่าแย่มากเนาะ เพราะว่ามันคนตัวละครมันเวลน้อยนะ แล้วมอนมันก็ เวลแค่แปดสิบ แปดสิบกว่านะ แปดสิบสองมั้งนะครับ มันก็จะไม่ได้แบบ หนึ่งพัน กล่อง หนึ่ง เอ็ม อะไรเนี้ย มันจะไม่ถึงเนาะ อย่างตอนนี้เปิดไป สองพัน กล่องนะครับ ได้ล้านเจ็ดเนาะ หายไปสามแสน แต่ผมว่าก็ไม่แย่นะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ เฮ้ย หลังๆยาเรดิกไม่ค่อย drop เลยวะ แต่ว่า ผมว่า ห้าร้อย กล่องต่อหนึ่งขวดอะถือว่า rate โอเคแล้วนะ เออ เพราะว่าบางทีมันก็ออกยากเหมือนกันนะครับ นี่ก็แล้วแต่ดวงเนาะ เพราะว่าบางทีเปิดแบบเปิดหลายๆพันมันก็ไม่ค่อยออกนะ เออ อ่ะ นี่นะครับ น่าจะไม่ได้เกินนี้แหละ น่าจะได้ห้าขวด ก็ห้าขวดเราก็สี่สิบห้าพอดีนะครับ เดี๋ยวทำการเก็บพวกไอ้ ใบต่างๆขยะตรงนี้เข้าคลังไปนะครับ อ่า แล้วเราก็กดอัพนะครับ ปึ๊บ เวลสี่สิบเอ็ดเลยนะครับ คือ กดตอนสี่สิบเอ็ดเนี่ย มันน่าจะแบบ มันน่าจะ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ มันน่าจะล้นอ่ะนะครับ เออ เพราะว่า เออ เวลมันน้อยไปหน่อยนะครับ เออ มันก็จะแบบไม่ค่อยคุ้มค่าเต็มที่นะ แต่ว่ามันเป็นซุปโนทำไงได้ มันเวลยากนะครับ ก็กดกดไปได้นะครับ เนี่ย ขวดละเวลเลยนะครับ ขวดแบบ อี เอ็กซ์ พี แบบล้นๆเลยนะครับ อ่ะ สี่สิบห้า คือมันเต็มเนี่ย เพราะว่ามันอัพไม่ได้นะ มันเหมือน อี เอ็กซ์ พี มันล้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันล้นจริงหรือเปล่า เออ แต่ปกติอะคือมันกดขวดนึงมันไม่สามารถอัพสองเวลได้ อันนี้ก็คืออัพได้เยอะที่สุดที่มันจะอัพได้แล้วนะครับ ก็เวลนึงกับเกือบอัพเนาะ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ ก็ได้เป็นซุปโนแล้วนะครับ อย่างความไวแสงเนาะ สองพันห้าร้อย กล่องนะ ได้มาสองล้านหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาที่อดีบารันนะครับ อันนี้ผมเล่นเร็วมากเลยเนี่ย เปลี่ยนอาชีพเนี่ย แบบเปิดบอร์ดตอนกี่โมงเนี่ย ห้าโมงนะครับ ก็ตอนเนี้ยมันตอนที่อัดคลิปอยู่เนี่ยทุ่มครึ่งนะครับ มีเดินคุยมีอะไรด้วยเนี่ย ไม่ถึงสองชั่วโมงเลยนะครับ ชั่วโมงกว่าๆ อ่ะ ให้เราทำการ เดินเข้าไป และเดินเข้าไป อ่ะ ตัวนี้นะครับ คุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่า เปลี่ยนเป็น Super Novice นะครับ accept his offer พึบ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 โอ้ยมันแจกกางเกงในด้วยเหรอ แจกกางเกงในด้วยนะครับ Novice นี่ถ้ามาเปลี่ยนแรกๆนี่เออนะเนี่ย เออโอเคก็เป็นซุปโนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า อ่า แล้วก็นี้มีชุดด้วยนะ อันนี้ชุดเนี่ยไปซื้อที่ตัวไลท์เฮาเซนนะครับ ตัวร้านค้านะครับ เนี่ยมันก็จะมี อ่า มัฟนะครับ กัน กัน Natural สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ยิงแล้วแต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ค่อยจำเป็นหรอกอ่ะมีรองเท้าเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไล่เวทยาวๆแล้วนะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บ อ่ะผมก็ใช้เป็นโกติ้งแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อแล้วกันนะครับตอนเนี้ยเรามี job แล้วนะครับเดี๋ยวเวลาเรากดเนี่ยอ่าโอเคครับมาเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันต่อนะอันนี้ผมก็จะเปิด เฮ้ยเดี๋ยวลืมกินยาเดี๋ยวเราก็จะเปิดทีละพันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้ relic กี่ขวดอ่ะถ้าเกิด rate เดิมก็ขอสักสองขวดนะ สองขวดถือว่าไม่แย่นะครับ อ่าแล้วก็กดอัพไปเลยนะครับก็จะได้ job มาด้วยให้เรา job อัพมาเนี่ยให้เราอัพโคโบก่อนเลยนะ เออนะครับ จะได้ skill ไว้ใช้งานแล้ว เป็นสี่สิบหกนะเลเวลมันจะล้นๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้พันกล่องได้แค่ขวดเดียวนะครับก็ถือว่าเริ่มได้น้อยแล้วแต่ก็ยังดีนะดีกว่าไม่ได้เลยนะครับนี่ถือว่า พอรับได้เฮ้ยมาแล้วนะครับมาเร็ว เออไอกล่องเลสนี่มันแบบโอกาส drop ดีหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนตัวตัวผมเล่นตัวแดนอะเปิดไม่ค่อยมาเหมือนกันนะ มันก็แล้วแต่จังหวะนะครับนี่นะครับพันกล่องได้อีกแค่ขวดเดียวจริงๆเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดเอ่อจะใช้ให้คุ้มค่าเนี่ยเราก็ไปเวลก่อนได้นะครับเพราะว่าแรกๆเนี่ย job มันจะขึ้นง่ายเนาะคือเรากดไปเนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันล้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันล้นทั้งเลเวลทั้ง job แหละนะเราก็ไปเราก็ไปเก็บให้อัพก่อนได้นะครับอ่ะอย่างอันเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดผมไปเก็บให้มันสี่สิบแปดก่อนเนี้ยมันก็จะได้แบบสี่สิบเก้าแบบเต็มหลอดหน่อยอ่ะมันก็จะคุ้มหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวสรุปให้ดูว่าได้เท่าไหร่เนาะแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเก็บเวลแบบเออเก็บแบบเก็บเวลแล้วก็ค่อยๆกดกล่องทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเคครับผมก็ทำการเปิดครบแล้วนะครับทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะครับหลังๆนี่คือ rate ยับมากนะคือว่าผมว่าแล้วตอนแรกๆเนี่ย ผมดวงดีจัดนะครับก็สรุปเนี่ยทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กล่องเนี่ยผมได้มาทั้งหมดสิบสองขวดนะครับเออจากเวลสี่สิบเนาะกดมาแล้วก็เจ็ดขวดนะครับเป็นสี่สิบเจ็ดแล้วก็ เหลือห้าขวดเดี๋ยวเราต้องกดเดี๋ยวเราไปเก็บเวลให้มันอัพก่อนนะแล้วก็ค่อยกดทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะได้แบบคุ้มหน่อยเหมือนจะเหมือนแบบได้แบบสองเวลอะไรเงี้ยนะอันนี้มันมันแบบได้เวลเดียวนะครับ เออเดี๋ยวเราไปเก็บเวลเพิ่มเนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว Super Novice นะครับว่าเล่นยังไงตอนเป็น Novice ก่อนจะมาเป็น Super Novice นะครับหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นสาย INT แล้วนะครับใส่ซิโลมาสองใบเนาะเดี๋ยว อัพตัวโคโบอัพ teleport อัพ warp อัพ เอ บี อะไรพวกเนี้ยนะครับ เอส พี Recovery อะไรก็ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมอ๋อแล้วก็ในส่วนของ stamina นะครับ เออเรากดไปทั้งหมด สิบเอ็ด ขวดใช่ไหมครับ สิบเอ็ด ขวดเนี่ย ถ้าไอออน สามสิบสี่ บาทเนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ ทีนี้เราได้มา เก้าจุดแปด เอ็ม ใช่ไหม ผมจะเอาไปคูณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วคูณด้วย rate แค่ สี่สิบ บาทพอตอนนี้นะครับ มันจะได้ สามร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ ถ้าเกิดขาย ก็เอาไปลบกับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เราก็จะขาดทุนอยู่ ยี่สิบสอง บาท นะสำหรับการเก็บเร็วแบบนี้นะครับ ก็ผมว่าไม่แย่เลยนะครับ ขาดทุน ยี่สิบ บาทนะครับ เวลกระฉูดเนาะ สามารถปรับใช้ได้กับทุกตัวละครนะ ก็อันนี้ไม่รวมค่าการ์ดนะ แต่ว่าการ์ดมันแบบเอาการ์ดขยะขยะมาที่มีประโยชน์เนาะ หรือว่าถ้าใครเป็นการ์ดอีลูโอริอย่างเงี้ย มันก็ได้อีลูโอริด้วยนะครับ ตรงค่าการ์ดเนี่ยผมก็ไม่คิดละกันเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Ragnarok Landverse นะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ